ก็ขอให้เธอเหล่าพุทธบริษัท ผู้มีกำลังใจ ยึดถือเอาคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระทรงสวัสดิโสภาคพากันด้วยความตั้งใจ ด้วยกำลังใจที่เข้มแข็ง โดยเฉพาะการเปล่งวาจา ในผลแห่งทานในคราวใด เราก็ปรารถนานิพพานเป็นที่ไปไม่ได้อ้ำอึ้ง เราไม่ได้พูดไว้ในใจเราไม่อายแล้วไม่ได้เกรงว่าใครจะมองเราว่าบ้า ทำแค่นี้ไปนิพพาน เธอจงดูตัวอย่าง หลวงปู่ปาน เพราะเป็นครูบาอาจารย์ของเรา เวลาท่านกระทำบุญอันใดท่านจะกล่าวถ้อยคำต่อสาธารณชนทั้งหลายว่าผลแห่งทานนี้ขอให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตการด้วยเถิด การเปล่งวาจาของเราผู้ตั้งใจจิตอันแน่วแน่ ตามการปฏิบัติกันมา ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่าเป็นผู้บำเพ็ญบารมีถึงขั้นปรมัตถบารมี คือจัดว่าเป็นบารมีที่สามารถที่จะบรรลุผลได้แล้ว ไม่ต้องรอผลไปเบื้องหน้าอีกนาน หรือถ้าเราจะตัดสินใจต้องการสิ่งนี้เราก็ประกาศสิ่งนี้ในทุกครั้งทุกคราวมันเป็นด้วยหัวใจของเรา เราไม่ได้กล่าวตามความต้องการของใคร เราไม่ต้องการกล่าวไปเพื่อให้ใครเขายกย่องเราว่าเราปรารถนาอย่างนั้นดีเราปรารถนาแบบนี้ดี แต่การกล่าวถ้อยคำวจีของเราแต่ละคราวเรามันออกมาจากหัวใจของเราว่าเราต้องการจริงๆบุญทานอันใดที่บังเกิดขึ้นในคราวใดแต่ละครั้งเราก็เปล่งวาจาอย่างนี้ในทุกสถานและทุกที่ ถ้าที่ใดไม่ประสงค์ให้เรากล่าววาจาแบบนี้เราก็เงียบ เราก็ไม่กล้ากล่าววาจาว่าขออนาคตการ ถูกไหม เราก็มีแต่ความกำลังใจอยากจะกล่าวอย่างหมดหัวใจว่าฉันต้องการชาตินี้ฉันต้องการไปนิพพานชาตินี้เสมอ นี่แหละมันเป็นเครื่องประกาศว่า การบำเพ็ญในกุศลผลบุญที่สะสมกันมายาวนานจนทำให้กำลังใจของเธอเนี่ยกล้า ไม่ขัดเขิน เป็นนิสารโท คือแก้วกล้าอยู่ในท่ามกลางหมู่ชนทั้งหลาย เราไม่พึงหวั่นไหวในถ้อยคำของใครทั้งหลายที่จะมองเราด้วยความคิดอันใด แต่เราไม่อาจจะปิดกั้นหัวใจของเราที่จะไม่กล่าวความประสงค์ลงไปในการประกาศว่าทานนี้แห่งเรา เราประสงค์จุดเดียวคือการไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดคือขอนิพพานชาตินี้เป็นที่ไป นี่เธอจงจำไว้ว่าไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์เธอหรอกว่าเธอจะไปได้หรือว่าไปไม่ได้ แม้อย่างหลวงปู่ปานก็ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์หลวงปู่ปานว่าท่านเต็มแล้วหรือยังไม่เต็ม ก็ในเมื่อท่านกล่าวถ้อยคำอยู่อย่างนี้ ท่านก็รอการเกิดมาเป็นอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกลับหน้า เธอแล้วก็เอาเป็นตัวอย่างสิว่า พระผู้ทรงความตั้งจิตอันมั่นคงและแน่วแน่ ไม่ผันแปรเปลี่ยนเป็นอื่น ไม่ว่าจะกระทำกิจอันใดที่เป็นกุศลในคราวใดก็ย่อมจะประกาศความตั้งใจของท่านโดยไม่เกรงว่าใครจะมองว่า กระทำอะไรเกินเลยหรือเกินไป แต่สำหรับเราแล้วเราก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกนึกคิดของใคร ถูกไหม นั้นเธอก็จงมั่นใจเถิดว่าเราประกาศเช่นนี้ตายชาตินี้เราจะไม่กลับมาเกิดอีก ไม่กลับมาเกิดแน่นอน ถ้าไม่ได้บรรลุผลอรหัตผลก่อนตายเธอก็ต้องได้บรรลุอรหัตผลตอนที่เธอไปคาอยู่บนสวรรค์หรือพรหมโลกในวาระใดวาระหนึ่งซึ่งเธอจะไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเลย นะ ผลของทานที่เธอทำมาเหล่านี้มันมีอายุไขที่จะอยู่บนสวรรค์ได้นานเป็นกัปกับ แต่ละกัปยังมีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นอีกหลายพระองค์ การดำรงจิตมั่นว่าเธอประสงค์นิพพานเป็นที่ไปเธอต้องได้รับความเมตตาจากองค์เสด็จพระจอมไตรบรมศาสดาองค์ใดองค์หนึ่ง แสดงพระธรรมเทศนา จนเธอสามารถบรรลุเป็นอรหันต์ แล้วก็ได้บวช บนแดนสวรรค์หรือพรหมโลกณที่พระจุลมณีเจดีย์สถาน การอันนั้นเธอก็จะเต็มเปี่ยมในหัวใจของเธอ ซึ่งการก้าวย่างที่จะพอใจในการกลับมาเป็นมนุษย์ไม่มีในจิตใจเธอแน่ ความคิดและความตั้งใจที่มันแน่วแน่ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงให้เธอบอกว่าฉันยังต้องการอย่างนั้นฉันยังต้องการอย่างนี้มันวัดกันได้ที่ เวลาเรามุ่งมั่นสละละในสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะทั้งหลาย เราก็หวังผลเพียงอย่างเดียวว่าขอนิพพานชาตินี้ขอนิพพานชาตินี้เป็นที่ไป เธอจำกันไว้นะ และก็อย่าลังเลในผลของใจเธอ จงเชื่อว่าการที่เธอกล้าที่จะพูดกล้าที่จะเปล่งวาจามันเป็นแสดงถึงสิ่งที่เธอได้ผ่านมามากมายแล้ว ก่อนนั้นเธออาจจะไม่กล้าก่อนนั้นเธออาจจะไม่ค่อยคิดว่าสิ่งนี้จะสามารถทำได้ไปได้ แต่เดี๋ยวนี้เธอไม่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคในใจเธอเลย เธอต้องไปได้แน่ บุญเล็กบุญน้อยแล้วก็ไม่แคร์ บุญนั้นจะมีกำลังมากแค่ไหนมีอานิสงส์ของการเกิดจะสุขสบายเพียงใดเราก็ไม่คำนึง เพราะเราประสงค์จุดเดียวว่าฉันไม่ต้องการกลับมาเกิดไม่เกิดแล้วจริงไม่ต้องการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดานางฟ้าและเป็นพรหมอีกต่อไปแล้วพอแล้ว นะ เราจึงขอประกาศกับเธอด้วยความมั่นใจว่าเธอไม่ได้กลับมาเกิดอีกแน่ นะ นั้นความเพียรที่ทำมา ก็ไม่สูญเปล่า ความพยายามต่อสู้กับอุปสรรคนานาประการกว่าเธอจะก้าวมาด้วยการทำบุญทำกุศลหรือว่าสละละสิ่งใดลงไปโดยหวังเอานิพพานเป็นที่ไปแล้วไม่ได้สูญเปล่าไปเลย ความทุกข์และความขัดข้องอันใดที่เคยเผชิญกันมามันเหมือนไม่ได้มีความหมายอะไรนักหนาแต่กลับมันส่งเสริมให้เรารู้คุณค่าของการได้เกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วก็มาเกิดมาพบกับครูบาอาจารย์มีพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อเป็นที่สุด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เธออิ่มอกอิ่มใจเอาไว้เสมอว่าเราพอแล้ว ครูบาอาจารย์เราก็ดียอดเยี่ยมแล้ว พระธรรมคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระประทีปแก้วเราก็ซึมซับเข้ามาจนมากต่อมากจนเราไม่ อาจจะปิดความรู้สึกและความต้องการของเราแล้ว เราเปล่งวาจาได้อย่างเต็มอกเต็มใจเสียแล้ว ดังนั้นเส้นทางนี้เขาจึงขอให้เหล่าพระผู้มีพระคุณทั้งหลายอันมี ท่านปู่พระอินทร์เป็นประธาน แล้วก็ท่านปู่สัมปดีพรหมผู้เป็นใหญ่ในพรหมทั้งหลาย พร้อมทั้งเหล่าพระอริยะทั้งหลายก็ดีท่านผู้เป็นบิดาและมารดาเคยเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนอบรมเธอกันมาตั้งแต่ก่อนแต่ไร เหล่าท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายที่เสวยความสุขที่พรหมโลกและสวงสวรรค์ทุกชั้น เหล่าท่านผู้มีหน้าที่คอยคุ้มครองดูแลและรักษาผู้ประพฤติดีและปฏิบัติชอบตามความปรารถนาของท่านผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ขอให้เธอทุกคนจงอยู่ใน ข่าย ที่ท่านเหล่านั้นรู้แล้วก็เห็นความตั้งอกตั้งใจของเธอทุกเมื่อ ขอให้เธอยังเข้าในข่ายของใจของท่านทั้งหลายที่รู้ว่าเธอกำลังมีโทษมีภัยและมีอันตรายทุกเมื่อ ขอให้เธอยังเข้าในขอบข่ายของความรู้สึกของท่านทั้งหลายที่ก้าวล่วงเข้ามาช่วยเหลือให้เธอพ้นจากความทุกข์ได้ทุกเมื่อ และก็ขอให้ท่านจงรับรู้ในการเป็นเธอทั้งหลายที่เข้าขอบข่ายในความรู้สึกของท่านทั้งหลายว่าอันความปรารถนาอันใด ที่มันเป็นวิสัยเพื่อยังความสุข ที่ไม่เจือปนกับความ ขาดซึ่งพรหมวิหารสี่ ขอให้ความปรารถนาอันเป็นความสุขนั้นๆก็เข้าในข่าย ญาณอันเป็นเครื่องรู้ของท่านเหล่านั้นได้ทุกเมื่อ และก็ขอให้สิ่งที่ท่านมองสู่เธอ ในความประสงค์ของเธออันใด จงได้สำเร็จเป็นผลได้ง่ายทุกเมื่อ และก็ขอให้ญาณอันเป็นเครื่องรู้ของเหล่าท่านทั้งหลาย หากกิจอันใดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายตั้งใจอันเป็นกุศลในคราวใดกิจอันนั้นก็จงสำเร็จโดยง่าย ขอให้ท่านช่วย สงเคราะห์สนับสนุนหาบุคคลผู้มีจิตใจดีมีความปรารถนาเช่นเดียวกับข้าพเจ้ามาร่วมกระทำกิจให้เสร็จสมประสงค์ตามความปรารถนาได้ง่ายทุกเมื่อ เราเป็นผู้ตั้งอยู่ในผู้แทนรับทานแห่งเธอมาตลอดเวลาอันยาวนานหลายปี ทรัพย์สมบัติที่เธอได้ทุ่มเทลงไปณสถานที่นี้อันมีเราเป็นผู้รับ เธอก็คงจะประจักษ์ว่า สิ่งนั้นได้ปรากฏอยู่ในพระพุทธศาสนาหลายสถานที่ เป็นที่ชื่นอกชื่นใจแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจในการกระทำความดีทุกคราว แต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับการที่เราได้รับฟังถ้อยคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทำให้จิตใจของเรานั้นฉลาดล่วงรู้ กระทำกิจด้วยความระมัดระวังกระทำความดีด้วยความไม่ประมาทถึงพร้อม และก็ยังเอาความรู้ที่รู้ได้นี่แหละเป็นเครื่องปกป้องความคิดอันดั้งเดิมที่คอยประหัตประหารความดีของเรามาโดยเสมอ ขอให้ความคิดของเธอจงเป็นความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจงถูกทำลายลงจากความรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทุกขณะจิต อย่าให้มีจิตหรือขณะอันใดของเธอคล้อยตามเหล่าคนพาลสันดานหยาบทั้งหลายเลย ขอให้สิทธิฤทธิพุทธ นิมิตตังขอธรรมะและพระสังฆะทั้งหลายจงเป็น อนุสัยในใจของเธอ คือในใจของเธอก็มีแต่พระรัตนะอันเป็นที่พึ่งอันยอดเยี่ยมเสมอไปณ บัดนี้ความปรารถนาอันใดเล่า เหล่าเธอทั้งหลายผู้ตั้งเจตนาไว้ดีแล้วก็จงได้สำเร็จเป็นผลตามใจของเธอทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะ เมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตัง พัทิตังตุมหังคิวะเมวัสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนราโส ยะถา มณิโชติราโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควีนัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัชชันติอายุวันโนสุขังภะลัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
โมทนาทุกคนนะ